อะไรยังไงงานนี้ตัวแทนของเทรนต์หากพลาดฟริมปงนะ เอาแล้วลิเวอร์พูลรุดท่าฟริมปงร่วมทัพแทนที่เทรนต์พร้อมกับจ่ายค่าฉีกสัญญา สำรองไม่ไหวนะกุนซือไอร์แลนด์กระตุ้นเคเรเฮอร์ต้องลาหงแดงลิเวอร์พูลแล้ว อะไรยังไงฟีร์มิโน่ยกเลิกสัญญาอันอารีหลังพาทีมคว้าแชมป์ ACL Elite ในครั้งนี้ได้แล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้สล็อตรู้มือดีว่าลิเวอร์พูลมีแผนเดินล่า2ตัวแทนเทรนต์หากวาดพลาดฟริมปงนะโดยกันนี้ฟอร์เรนแพทเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายสปอร์ตเยอรมันเปิดเผยล่าสุดว่าลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024 มีแผน 2 แผนในการที่จะคว้าตัวแทนแบ็คขวาตัวแทนของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เตรียมจะย้ายไปที่เรอัลมาดริดโดยลิเวอร์พูลเองนั้นก็ถูกตีข่าวอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังว่าใกล้ที่จะคว้าตัวเจเรมี่ฟริมปง แบ็คขวาจอมบุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาจากทางด้านของ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยค่าฉีกสัญญา 33 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,419 ล้านบาทพร้อมสัญญา 5 ปีอย่างไรก็ตามตำแหน่งของเจเรมี่ฟริมปงที่เรียกว่าถนัดวิงแบ็กและก็ระบบกองหลัง 3 คนมากกว่าอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลต้องคิดหนักล่าสุดฟอร์เรนแพทเทนเบิร์กเปิดเผยว่าหงแดงลิเวอร์พูลได้เล็งไปที่บรูซซาเรลเกรียเชดาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้ว อย่างไรก็ตามนะผมงานนี้ทั้งนี้บรูซซาเรลเกียร์ทรูด้าเองก็เคยเป็นลูกทีมของอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลสมัยยังคุมเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมในเอเดดิวิชีเนเธอร์แลนด์ระหว่างช่วงปี 2021 ถึง 2024 ก่อนจะย้ายมาแอร์เบไลป์ซิกในบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามบรูซซาเรลเกรทรูด้าเริ่มไม่มีความสุขกับแอร์เบไลป์ซิกหลังจากที่ได้โอกาสในการลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงในบุนเดสลีกาแค่ 16 นัดจากทั้งหมด 33 เกมทำให้ลิเวอร์พูลนั้นหันมาให้ความสนใจและก็เล็งจะคว้าตัวมาร่วมทัพกับอาร์เซนอลอาร์เน่ สล็อตกันอีกครั้งสำหรับลุซซาเรลเกรทูด้านั้นคาดกันว่าจะมีค่าตัวไม่แพงมากนักหลังจากที่ย้ายมาจากแอร์เบไลป์ซิกด้วยค่าตัวรวมโบนัสอยู่ที่ 21 ล้านปอนด์หรือประมาณ 903 ล้านบาทซึ่งอาจจะบวกเพิ่มได้อีกไม่มากมายนักและก็อยู่ในระดับที่ลิเวอร์พูลสามารถจะจ่ายไหว สื่อรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลแสดงความสนใจในการที่จะคว้าตัวเจเรมี่ ฟริมปงแบ็คขวาของทางด้านของฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทีมเพื่อจะแพ้แทนที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบบจริงจังพร้อมกับยินดีจะจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน 40 ล้านยูโรในครั้งนี้ โดยกันนี้ลิเวอร์พูลไม่มีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาคนสำคัญในฤดูกาลหน้าหลังแข้งรายนี้จะย้ายออกจากสโมสรในช่วงตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้แบบไร้ค่าตัว โดยที่ผ่านมามีการรายงานข่าวบอกว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นอาจจะหาตัวแทนของเทนนั้นมาเสริมแกร่งนะฮะ จนล่าสุดเนี่ยโฟริอันช์ แพทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวดังของสกายเยอรมนีระบุเลยนะว่า ลิเวอร์พูลเองนั้นกำลังแสดงความสนใจในตัวของเจเรมี่ ฟริมปงฟูลแบ็กเลเวอร์คูเซ่นอย่างจริงจังและการเจรจาเองนั้นก็ได้เกิดขึ้นแล้วโดยตามการรายงานข่าวลิเวอร์พูลระบุเลยนะว่าหลังจากที่วิเคราะห์นะฮะอย่างละเอียดดาวเตะวัย10 ปีรายนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของลิเวอร์พูลที่อาจจะมาแทนที่เทนและก็นักเตะก็จะเปิดทางย้ายทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยส่วนนิโคโรชีราผู้สื่อข่าวคนดังอีกคนก็ได้เปิดเผยลิเวอร์พูลพร้อมที่จะใช้ค่าสัญญาจำนวน 40 ล้านยูโรหรือราว 1.48 พันล้านบาทในการที่จะปิดดีลแข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาร่วมทีมเพิ่มเติมในครั้งนี้ก็เป็นได้ ไฮมี่ ฮันส์กริมสันผู้จัดการทีมไอร์แลนด์ออกโรงกระตุ้นด้วยตนเองให้เควิน เคเรเฮอร์นายทวารทีมลิเวอร์พูลย้ายสโมสรช่วงซัมเมอร์นี้แทนที่จะยอมรับการตกเป็นตัวสำรองโดยที่เรียกว่าไม่ได้ลงสนามมากพอ โดยเคเรเฮอร์เองมือกาวทีมชาติไอร์แลนด์ตกเป็นข่าวหวังจะอำลาลิเวอร์พูลมาระยะหนึ่งแล้วเนื่องจากว่าไม่มีวี่แววว่าจะ แย่งตำแหน่งประตูมือหนึ่งของสโมสรไปจากอลีสซง เบ็คเกอร์จอมหนึบทีมชาติบราซิลได้แต่จนแล้วจนรอดนะฮะผ่านมาถึงขนาดนี้แล้วเขายังเป็นขุนพลทางด้านของทีมเรดแม็กชีนในครั้งนี้เช่นเดิม อย่างไรก็ตามอนาคตของนายทวารไว้สเปรายนี้ก็กำลังเข้าขั้นเมื่อเต็มทีนะฮะเนื่องจากว่าซีซั่นหน้าจอร์จี้บอบอยเดมิชรีนายทวารทีมชาติจอร์เจียของสโมสรบาเลนเซียที่อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมชาดัตจะเซ็นสัญญาเอาไว้ล่วงหน้านั้นจะย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ของทีมแอนฟิลด์อีกทั้งอาริซงที่โดนลือกับทางด้านของทีมในลีกซาอุดิอาระเบียก็เรียกว่า น่าจะต้องลงเล่นให้กับทางทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไปอาจจะส่งผลให้เคเรเฮอร์มีแววจะหล่นไปรับบทประตูมือ3ของสโมสรที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เป็นได้ด้วยเหตุนี้ฮันกริมสันกุนซือชาวไอร์แลนด์จึงเปิดปากชี้บอกว่าเคเรเฮอร์สมควรจะย้ายออกจากทางทีมเครื่องจักรสีแดงเพื่อจะหาโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องกับสโมสรอื่นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ผมอยากจะให้เควินย้ายทีมเพื่อที่เขาจะได้ลงเล่นเขาเนี่ยต้องลงเล่นระดับที่สูงนายใหญ่ทีมยักษ์เขียวได้กล่าวเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมโดยแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกเขาก็มีผลงานที่ดีผมอยากจะให้เขามีความสุขและก็ได้เล่นเป็นประจำผมไม่สนใจนะว่าเขาจะย้ายไปที่ไหนตราบใดที่เขาสามารถได้เล่นอย่างสม่ำเสมอเขาดีเกินกว่าที่จะไม่ได้ลงสนามในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนะ อารันยังไงโรเบโต ฟิมิโนจอมทัพของอันอารีที่เพิ่งจะช่วยต้นสังกัดผงาดคว้าแชมป์ ACL Elite 2024 เป็นสมัยแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปครองล่าสุดนั้นได้มีการเจรจาตกลงยกเลิกสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วดาวเตะเลือดซัมบ้าในวัย 33 ปีรายนี้อดีตนักเตะลิเวอร์พูลชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2019 และก็ชุดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2018 ทำผลงานกับอันอารีฤดูกาลนี้ทั้งหมด 31 นัด ยิงไป 12 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์รวมทุกรายการ โดยในเลขที่ 2 บ๊อบบี้โดนอันอารีหันชื่อออกจากทางทีม ชุดลุยศึกซาอุดิโปรลีกและจะได้ลงเล่นเพียงแค่ในบอลถ้วยเท่านั้นทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่มีความสุขกับทีม เป็นชนวนเหตุให้ต้องแยกทางกันนั่นเองสำหรับโรเบโต ฟิร์มิโนผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้ง ฟิโกรลิเซน FC ของบราซิล ทอมเบสของบราซิล TSG ฮอฟเฟนไฮเยอรมัน ลิเวอร์พูลอังกฤษ และก็อันอารีของซาอุดิอาระเบีย อะไรยังไงเมื่อดาร์วิน นูนเญซกองหน้าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องพลาดในการลงเล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัยไปอีก 3 นัดข้างหน้าจากทั้งหมด 5 นัดที่โดนลงดาบไปตอนแรกหลังอุทธรณ์โทษแบนต่อศาลกีฬาโลกไม่เป็นผล กรณีก่อเหตุวิวาทกับแฟนบอลในศึกโกปาอเมริกาเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อน นูเยสโดนลงดาบข้อหาก่อเหตุวิวาทในเกมโกปาอเมริการอบรองชนะเลิศนัดที่แพ้โคลัมเบียไป 1-0 ที่ชาร์ลอตต์สหรัฐอเมริกาเมื่อกรกฎาคมปีก่อนเนื่องจากว่าหลังจบเกมดาวยิงในวัย 25 ปีรายนี้ มีปากเสียงกับกองเชียร์ฝ่ายตรงข้ามอย่างหนักถึงขนาดขึ้นไปบนอัฒจันทร์ยกเก้าอี้ทุ่มใส่จนได้รับโทษแบน 5 นัด ต่อกรณีดังกล่าวเองสมาคมฟุตบอลอุรุกวัยยื่นอุทธรณ์ให้กับศูนย์หน้าทีม ลิเวอร์พูลนะฮะโดยให้เหตุผลว่าเขาต้องการปกป้องครอบครัวแต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมศาลกีฬาโลกปฏิเสธโทษยืนยันโทษแบน 5 นัดตามเดิมโดยคณะกรรมการพบว่าการกระทำนักเตะไม่เหมาะสมและเป็นไปด้วยความรุนแรงศาลกีฬาโลกระบุโดยนูเยสเป็นหนึ่งใน 5 นักเตะที่ทีมจอมโหดที่โทษได้โทษแบนแตกต่างกันไปสาเหตุนี้ด้วยเหตุนี้เองนูเยสซึ่งชดใช้โทษแบนไปแล้ว 2 นัดในช่วงเดือนกันยายนจะต้องพลาดการรับใช้ชาติต่ออีก 3 นัดในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกบุกไปเยือนปารากวัยวันที่ 5 มิถุนายนและก็ต้อนรับเวเนซุเอลาในวันอีก 5 วันต่อมาหรือทั้งเกมบุกกับเปรูในช่วงกันยายนสำหรับทางด้านของฝั่งนักเตะทีมชาติอุรุกวัยนะฮะอีก 4 รายที่ได้รับโทษแบนระหว่าง 3-5 นัดแตกต่างกันไปและอุทธรณ์ไม่เป็นผลเช่นกันประกอบไปด้วยโรนันอาราโฮกองหลังบาร์เซโลนาโฮเซ่มาเรียกิมิเนสกองหลังทีมแอตเลติโกมาดริดโรดิโกเบนซานกูกองกลางทีมสเปอร์และก็มาติอัสโอลิเวรากองหลังทีมนาโปลีในขณะนี้ โดมินิค โซบอสไลกองกลางลิเวอร์พูลพูดถึงรอยสักบนท้องแขนที่ตรงกับคำพูดของอดีตกัปตันอย่างสตีเวนเจอราร์ดว่าเป็นคำที่ตรงใจบางทีพวกเขาทั้งสองคนนั้นอาจจะมีทัศนคติที่การทำงานเหมือนกันนั่นคือมันขัดเกลาตัวเองอยู่เสมอก็เป็นได้มีคนสังเกตที่แขนกัปตันทีมชาติฮังการี สักวลีซึ่งสตีเวนเจอราร์ดเคยหล่นวาทะไว้ทำนองว่าอย่าเก่งอย่าหยุดพัฒนาตนเองตั้งแต่ก่อนจะมาร่วมงานที่แอนฟิลด์จะต้องถามที่มาของเรื่องแรงบันดาลใจจากเจอราร์ดหรือเปล่าไหม ซึ่งดาวเตะวัย4 ปีรายนี้ฉลาดตอบ บอกคงเป็นเพราะว่าต่างคนมีต่างมีทัศนคติที่ทำงานเหมือนกัน ประโยคที่ว่ามาจากตัวผมเองเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าอาจประทานความสามารถให้กับเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามไม่หมั่นฝึกซ้อมอุทิศตนและก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องทำพรสวรรค์ที่มีก็ไร้ค่า บางทีสตีเวนเจอราร์ดเองก็อาจคิดแบบเดียวกัน การเปิดปากผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ แต่ถ้าถามผมแล้ววลีนั้นมาจากตนเองหรือไม่ มันก็ทำนองที่ว่ากว่าชีวิตที่ผมจะเข้ามาที่เข้าทางนั้นเป็นแบบนั้น มันคือสิ่งที่ผมคิด ความหมายที่จะสื่อคือคุณต้องขยันซ้อมทุกวัน ทุกวินาที ทุกนาที เพื่อเดินหน้าหาเป้าหมาย หรือหากอยากจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณต้องตั้งใจทำ หากคุณพอใจในจุดที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็สุดแค่นั้นเองนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ